โอ้น้าตั้มกัดอีกแล้วน้าตั้มกัดอีกแล้ว น้าตั้มกัดอีกแล้วครับ เรียบร้อย
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน
วัดแรง
ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ปลากระเด็นข้ามไปฝั่งนู้น
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันหรือไป
โอ้
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมี
พลาดเลย
แค่
พลาดเลย